สวัสดีทักทายกันยามเช้าในบรรยากาศ สดชื่นแจ่มใส ถนนคนเดินสวนเดินออกกำลังกาย นะคะ มาพบกับบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใสของยามเช้า ก็จะมีดอกไม้ มาให้ชมกันก่อนเด้อจ้ะ พบเจอกับ ช่องเมตตายศเกิ่ง เหมียวมีนะคะมื้อนี้ มาพบเจอกับบรรยากาศชมภาพบรรยากาศที่สดชื่นสวยงามยามเช้านะคะ เสียงนกเสียงกา บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็จะมี หนองน้ำคลองน้ำที่ มีปลาอยู่ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ปลาเต็มไปด้วย ทางเดินนะคะเนาะอันนี้ช่องทางเดินของคนเดินเนาะช่องจักรยาน ข้างบนเนาะค่ะเนาะข้างบนเป็นช่องจักรยาน นี่ค่ะ ช่องจักรยานคนเดิน ช่องคนเดินจะเส้นสีฟ้านี่ค่ะ สีฟ้าติดกับบึงน้ำเนาะ ติดกับริมบึงน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าๆก็จะมีคน มาออกกำลังกายหลายอย่างเนาะตรงนี้คือเส้น วิ่งเส้นเดินออกกำลังกาย ข้างบนก็จะเป็น ทางของจักรยานเนาะค่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศรอบนอกนำภาพบรรยากาศสวยงามยามเช้ามาให้ชมกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมาข้างหลังก็จะเป็นโรงฟิตเนส แล้วก็เครื่องออกกำลังกายมี2จุดค่ะโรงใหญ่เนาะค่ะเนาะเป็น ของ เทศบาลที่จัดไว้ให้ ประชาชนคนธรรมดามาออกกำลังกายเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามยามเช้าเนาะ และบรรยากาศสดชื่นยามเช้า นะคะ นี่ค่ะก็จะมีต้นไม้ต้นแคเนาะค่ะเนาะ ยามมันก็จะมีดอก ร่วง ดอกร่วงได้เก็บไป เอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มแจ่วป่นได้นะคะนี่ค่ะก็จะโลนบ้างนะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือดอกแค นี่ค่ะ ดอกแค ที่เก็บเอาไปลวกกินได้นะจะมีรสชาติออกขมๆแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะดอกแคชนิดนี้นี่ค่ะ นี่คือตรงนั้นก็จะมีค่ะเดี๋ยวเดินไปเก็บ เอาใส่จักกำหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาไป ลวกจิ้มแจ่วนะคะเดี๋ยวจะเดิน เก็บดอกแคไปแล้วก็จะไปที่ เต้นแอโรบิกกันนะคะแล้วก็จะไปเดินไปที่แอโรบิกกัน มื้อนี้ก็จะมาออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก เครื่องออกกำลังกายเยอะมากค่ะตรงนั้นเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย นะคะ นี่ค่ะแดดกำลังสาดส่องมาเวลา7 โมงกว่าเนาะ7 โมงกว่าแล้วค่ะตอนนี้เนาะนี่ค่ะจะโรงแรกก็จะมี ออกกำลังกายแบบเครื่องออกกำลังกายทั่วไปเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเดินไปที่ ตรงนั้นก็จะเป็นเต้นแอโรบิกค่ะเดี๋ยวก็จะเดินไปเต้นแอโรบิกเนาะค่ะเนาะอันนี้คือโรง น้องไก่โรงแรกอีกโรงหนึ่งเนาะ นี่จะเป็น ใต้ตึกอาคารเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นชั้นใต้ตึกอาคารนะคะ ก็จะมีประชาชนคนธรรมดาออกมาออกกำลังกายกันเยอะมาก นะคะก็เก็บดอกแคไปเรื่อยๆเนาะค่ะนะ จ้ะได้แล้วได้ดอกแคแล้วแล้วก็จะไปที่โรง ฟิตเนสโรงฟิตเนสตรงนี้ก็จะมีเต้นแอโรบิกกัน เครื่องออกกำลังกายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะมาเจอกันที่แอโรบิกกันนะคะ <coughs> นี่ค่ะมาแล้ว นี่ค่ะมาแล้ว โรงฟิตเนสแอโรบิกเพื่อนยังมาไม่ครบนะคะเหลืออยู่หลายคนอยู่นะเพิ่งเต้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็จะมี จอออกกำลังกายตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็มีเครื่องออกกำลังกายหลายตัวนะคะ นี่ค่ะ หลายอย่าง ในโรงฟิตเนสโรงใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาพบเจอกันที่ แอโรบิกกันนะคะ
I see you again. Nature I wait for the time that you have all my life.